ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการถักชิ้นงานของเราในวันนี้นะคะ จะใช้เป็นเข็มโครเชต์เบอร์ 2.0 มิลลิเมตรตัวตัดไหมพรม ส่วนไหมพรมที่ใช้สาธิตในวันนี้นะคะ จะเป็นไหมพรมขนาด 3 พายนะคะ จะมีตัวสีน้ำตาล สีชมพูแล้วก็สีเขียวสีขาวนะคะ ขนาดของตัวชิ้นงานก็จะอยู่ที่ 7 เซนติเมตรนะคะสำหรับขนาดก็จะขึ้นอยู่กับตัวไหมพรมแล้วก็ตัวเข็มที่เราเลือกใช้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มจากทำห่วงไหมพรมนะคะ ล็อกไหมพรม1ครั้ง ต่อไปเราก็จะถัก X หรือคอทอนะคะ ลงในห่วงทั้งหมด 8 ครั้งนะคะ ค่ะ พอครบ8แล้วเราก็ดึง รูดตัวก้นหอยเลยนะคะ ค่ะ แถวต่อไปนะคะ เราก็จะมา เลื่อนลงหลัก X หลักแรกที่เราเริ่มนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่4นะคะ แล้วเราก็ถัก F ลงในหลักถัดไปนะคะ ต่อไปก็โซ่1ถัก F ลงในหลักถัดไปนะคะ โซ่1ถัก F ลงหลักถัดไป โซ่1ถัก F ลงหลักถัดไป ค่ะ เราจะถัก F 1ครั้ง โซ่1แล้วก็ F 1ครั้ง จนจบแถวเลยนะคะ ค่ะ พอเราถักมาจนจบแถวแล้วเราก็ถักโซ่1แล้วก็ มาจิ้ม ล็อกตรงโซ่3ที่เราเริ่มนะคะ แล้วก็ ล็อกอีก1ครั้งแล้วก็ตัดตัวใหม่เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนตัวสีไหมใหม่นะคะ ใช้ตัวสีชมพูนะคะ แล้วก็ จิ้มลงตรงช่องแล้วก็ดึงไหมพรมลอดผ่าน ต่อไปเราก็ถัก โซ่ขึ้น3นะคะ แล้วเราก็ถัก1/2พอ1คอ ลงในช่องตรงนี้อีก4ครั้งนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่รวบนะคะ รอรวบพร้อมกันนะคะ ค่ะ พอครบ4แล้วเราก็ ดึงลอดผ่านหมดทุกหลักตามด้วยโซ่ขึ้น3ต่อไปเราก็ถัก1/2พอ1คอลงในช่องถัดไปนะคะ5ครั้งนะคะ ค่ะพอได้ครบ5แล้วก็ดึงลอดผ่านหมดทุกหลัก ตามด้วยโซ่3ต่อไปเราก็ถัก1ส่วน2พอ1คอลงในช่องถัดไป5ครั้ง ค่ะพอครบ5แล้วเราก็ดึงลอดผ่านหมดทุกหลัก ตามด้วยโซ่3ต่อไปเราก็ถัก1ส่วน2พอ1คอลงในช่อง ถัดไป5ครั้ง ค่ะพอได้ครบ5แล้วเราก็ดึงลอดผ่านหมดทุกหลัก ตามด้วยโซ่3ค่ะเดี๋ยวเราจะถักแบบเดียวกันจนวนรอบชิ้นงานเลยนะคะ ค่ะพอเราถักมาจบแถวเราก็ถักโซ่3แล้วก็มาจิ้ม เลื่อนผ่านตรงที่เรารวบไว้นะคะ ลองไหมพรม1ครั้ง ตัด ตัวไหมพรมเลยนะคะค่ะต่อไปเราจะเปลี่ยนสีไหมนะคะเราก็จิ้มลงตรงช่องแล้วก็ ดึงตัวไหมพรมลอดผ่านนะคะ ต่อไปก็ถักโซ่ขึ้น3ถัก F ลงในช่องเดิม อีก2ครั้งนะคะ โซ่2ต่อไปก็ถัก F ลงในช่องเดิมอีก3ครั้ง ตามด้วยโซ่2แล้วก็ถัก X ลงในช่องนะคะ แล้วก็โซ่2ถัก F ลงในช่องถัดไป3ครั้ง ต่อไปก็โซ่2ถัก F ลงในช่องเดิมตรงนี้อีก3ครั้ง ตามด้วยโซ่2ถัก X ลงในช่อง ถัดไป โซ่2แล้วเราก็ถัก F ลงในช่องถัดไป3ครั้ง ตามด้วยโซ่2แล้วเราก็ถัก F หรือพอ1คอลงในช่องเดิมอีก3ครั้ง โซ่2ถัก X ลงในช่องถัดไป ตามด้วยโซ่2ถักพอ1คอหรือ F ลงในช่องถัดไป3ครั้ง ตามด้วยโซ่2แล้วเราก็ถักพอ1คอหรือ F ลงในช่องเดิมอีก3ครั้ง ตามด้วยโซ่2ถัก X ลงในช่องถัดไป โซ่2แล้วก็ มาเลื่อน ล็อกตรงโซ่3ที่เราเริ่มนะคะ ตัดตัวไหมพรมเลยนะคะ ค่ะต่อไปจะใช้ไหมตัวสีขาวนะคะเราก็จิ้ม ลงตรงหลักแรกตรงมุมนะคะ ดึงไหมพรมลอดผ่าน ถักโซ่ขึ้น3นะคะ ต่อไปเราก็ถัก F ไปอีก2หลัก ค่ะตัวมุมเราจะถัก F ลงไปอีก2หลักตรงช่องนะคะ ตามด้วยโซ่3นะคะ แล้วเราก็ถัก F ลงในช่องเดิมอีก2ครั้ง ต่อไปเราก็ถัก F ไปอีก3หลักนะคะ ค่ะต่อไปเราก็พันหัวเข็ม2ครั้งเราจะถักพอ2คอโดยจิ้ม ลงระหว่างตัวกลีบดอกนะคะ เราจะถักพอ2คอ4ครั้งนะคะ ค่ะต่อไปเราก็ถัก F บนหลักไปอีก3หลักนะคะ ตรงมุมก็ถัก F ลง2ครั้งนะคะ ตามด้วยโซ่3ถัก F หรือพอ1คอลงในช่องเดิมอีก2ครั้ง ถัก F ไปบนหลักอีก3ครั้ง ค่ะพอครบแล้วนะคะเราก็พันหัวเข็ม2ครั้งเราจะถักพอ2คอโดย จิ้มลงตรงช่องตรงระหว่าง กลีบดอกนะคะ เราจะถักพอ2คอ4ครั้ง ค่ะต่อไปเราก็ถัก F หรือพอ1คอ ไปอีก3หลักนะคะ ค่ะตรง มุมเราก็ถัก F ลงตรงช่อง2ครั้ง ตามด้วยโซ่3ถัก F ลงตรงช่องเดิมอีก2ครั้ง ถัก F ไปอีก3หลัก ค่ะเดี๋ยวเราจะถัก แบบเดียวกันจนจบแถวเลยนะคะ ค่ะพอเราถักมาจนจบแถวเราก็มาเลื่อนห่วงลงตรง โซ่3ที่เราเริ่มเลยนะคะ ต่อไปก็โซ่ขึ้น3เราก็ถัก F ไปจนถึงตัวมุมเลยนะคะ พอมาถึงมุมเราก็ถัก F ลงตรงช่อง2ครั้ง ตามด้วยโซ่3แล้วเราก็ถัก F ลงในช่องเดิมอีก2ครั้ง ต่อไปเราก็ ถัก F นะคะ บนหลักไปทุกหลักเลยนะคะจนถึงตัวมุมนะคะ ค่ะพอมาถึงตัวมุมนะคะเราก็ถัก F ลงตรงมุม2ครั้ง ต่อไปก็โซ่3ถัก F ลง ตรงช่องเดียวกันอีก2ครั้ง แล้วก็ถัก F มาเลยนะคะ ตัวมุมเราจะถัก F 2ครั้งแล้วก็โซ่3ถัก F อีก2ครั้งลงในช่องนะคะ เราจะถักแบบนี้จนวนรอบชิ้นงานเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราถักมาจนจบแถวแล้วนะคะ เราก็มาเลื่อนล็อกหลักกับโซ่3ที่เราขึ้น ไว้ หลักแรกของแถวนะคะ ส่วนแถวต่อไปนะคะแถวนี้จะถักหรือไม่ถักก็ได้นะคะสำหรับ ชิ้นงานตัวนี้เราจะถักเป็น X จนวนรอบชิ้นงานนะคะโดยเปลี่ยนตัวสีใหม่นะคะ เสร็จออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ